อันนี้ก็อัปเดตคุณ Trump นิดนึงนะคุณ Trump นี่ก็ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะโดนหนักนะครับแล้วก็เวลาผ่านมาตั้งแต่ปี 2016 แล้วนะครับจนถึงวันนี้ 2023 ก็จนได้นะต้องโดนจนได้นะก็เป็นอดีตประธานาธิบดีคนแรกในสหรัฐอเมริกาเลยมั้งที่กำลังจะโดนฟ้องนะครับ historic indictment นะฮะก็คือการฟ้องในประวัติศาสตร์เลยก็คือการไปเซ็นเรื่องของ hush money นะจ่ายเงินให้กับ porn star นะครับดาราหนังโป๊เงี้ยว่างั้นเถอะ นะครับก็ใครตามคดีนี้อยู่ก็ยาวๆเลยนะมีการเขาเรียกว่าอะไรมีการยัดเงินใต้โต๊ะเพื่อปิดเรื่องของการ จ่ายเงินอะไรแบบนี้นะครับก็คิดว่า นี่คงจะเป็น ครั้งแรกเลยนะที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาถูกดำเนินคดีอาญานะ อันนี้คืออาญานะ criminal crime มันไม่ใช่แพ่งนะความสนใจมันคืออาญา ก็เดี๋ยวเราติดตามเนื้อคดีกันต่อไปแล้วกันนะเพลินข่าวผมไม่นิยมอ่านอะไรแบบนี้ด้วย <laughs> ก็เอาอ่านก็ฟังเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่าก็เอาประมาณนี้อัปเดตคร่าวๆแล้วกันนะแต่ว่ามันจะขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์หลายๆฉบับเลยนะครับรวมถึง CNBC Bloomberg ขึ้นมาตั้งสักพักแล้วล่ะเมื่อวานก็เห็นอยู่แล้วแต่ว่าขี้เกียจอ่านนะ